ฆ่ายัดกระเป๋าแล้วก็ตอนที่ไปเจอศพนี่ก็คือคนหาปลาที่มันน่าตกใจก็คือสภาพที่เจอเนี่ยในกระเป๋ามีตุ้มยกน้ำหนักถ่วงเอาไว้ด้วยเนี่ยนะครับนี่คือตรงบริเวณจุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชมฮะโดยทางด้านคนหาปลาเขาแจ้งว่าตรงคลองพยูนตำบลบ้านฉางจังหวัดระยองมีกระเป๋าเดินทางแล้วมีกลิ่นเหม็นนี่คือคลิปนะฮะลองฟังเสียงดูหน่อยก็ได้ฮะ
ไอ้ติดที่รถมีทูบปะ ให้ใครอยู่ที่รถเอาทูบมาเลยปะ
ไม่มีรถรถผมไม่มี
ไอ้อ้วนกำลังไปเอา
ไม่มีคัตเตอร์อ่ะมีมีด
พอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขต
ไม่มี
ช่วยกันง้าง
ไม่ได้
ไม่ใส่ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ซิปด้านหน้าทั้งหมดดูดิเปิดดูดิมีอะไรไหม รูดซิปเลยดู
แป๊บนึงเขตเขตเปิดซิป
อันนั้นติดเลยเดี๋ยว
อันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีกเดี๋ยวดูซิปทีละซิปก่อน
เนี่ยมีเหล็กมีเหล็กอันเนี้ย
มีดัมเบล
มีดัมเบลด้วย
จะมาถ่วงน้ำ
น้ำ
ดัมเบลด้วยเหรอ
ใช่ครับ แต่ดัมโอ้โหเพียบเลยมีดัมเบลสิบกิโลสองอันนะ
เฮ้ย ตกตกเป็นตัวไหม
เป็นตัว
เป็นตัวครับ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
ฮะอันนี้น่าสยองจริงคือตอนพี่กู้ภัยมาเขาใช้มีดกรีดนะฮะเดี๋ยวเปิดเสียงไว้ด้วยครับทีมงานแล้วก็บอกเนี่ยกลิ่นมันเหม็นอุ้ยดัมเบลฮะ
ดัมเบลใหม่
ในถุงอะ
ไม่ไม่ครับข้างใน
ไม่ติดยี่ห้อครับ ไม่ติดยี่ห้อ
มีที่มันต้องมียี่ห้อ
ครับดูฝั่งนู้นไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มียี่ห้อไหน
ดัมเบลสิบโลสองอันสิบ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 โลไหม
ใช่ครับ
สิบโลสิบโลสองอันครับ
สิบโลสองอันถ่วงกระเป๋าครับ
คือนาทีตอนที่พี่ๆกู้ภัยเขาหยิบกระเป๋าขึ้นมาคลองพยูนนะครับเนื่องจากว่าคนหาปลาเจอกระเป๋าใบนี้แล้วมีกลิ่นเหม็นเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางกู้ภัยตอนแรกเนี่ยเขาเอามีดกรีดกระเป๋าแล้วก็บอกว่ากลิ่นเนี่ยมันแรงมากแล้วก็ปะทะจมูกเนี่ยฮะ เดี๋ยวถ้าดูตอนที่เมื่อกี้เขาตอนกรีดกระเป๋าหน่อยก็ได้นะฮะเพราะว่าดัมเบลเนี่ยก้อนละสิบกิโลสองก้อนคือยี่สิบศพห่อใส่ถุงมาเม
คืออยู่ในกระเป๋าเลยค่ะแต่ที่กู้ภัยต้องกรีดเพราะว่ากระเป๋าถูกล็อกเอาไว้เขาก็เลยมีการกรีดออกมาแล้วก็เปลือยกาย
หลังจากนั้นเนี่ยที่เราเซ็นเซอร์ไว้ก็คือศพเปลือยกายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โดยตอนที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมครับทางด้านของผู้การจังหวัดระยองเนี่ยนะครับพลตำรวจตรีภูมินทร์สิงหสุดได้มีการสั่งการให้ทางชุดสืบไปติดตามตรงบริเวณจุดเกิดเหตุเพราะเมื่อกี้ที่ตำรวจเขาถามว่าดัมเบลใหม่ไหมเอาบาลงหน่อยสิครับมันบังดัมเบล ประเด็นก็คือเขาคงจะต้องหาว่าไอ้ดัมเบลเนี่ยมาจากไหนเพื่อจะสาวต่อคือโดยหลักเนี่ยชุดสืบก็ต้องดูเลยกระเป๋ายี่ห้ออะไรแถวไหนมีขายเปิดภาพวันนี้ก่อนเลยนะครับผู้ชมฮะคนตกปลาทีมข่าวของเราไปเจอคนตกปลาครับแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นพี่เจอกระเป๋าได้ยังไงเขาบอกว่าเขามาหาปลาคุณผู้ชมครับแล้วเขาก็บอกว่ากลิ่นเนี่ยมันเหม็นมากโดยเขาเดินมาเรื่อยๆแล้วเขาก็พบว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นศพจนกระทั่งเดินมาเจอกระเป๋าได้มีการใส่ รหัสล็อกเอาไว้เขาก็เลยตามกู้ภัยมาดู
แล้วแบบมีหน้าตา
กู้ภัยมาถึงก็เลยเอามีดกรีดนะครับทันทีที่กรีดเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมฮะเจอศพผู้หญิงสภาพเปลือยแล้วก็ออกจะเน่าแล้วด้วยลักษณะก็คือผมยาวประบ่าข้างในมีดัมเบลสองก้อนเป็นก้อนถ่วงน้ำหนักเห็นบอกว่าใบหน้าดูไม่ออกนะฮะเพราะน่าจะเละไปหมดแล้วนี่ฮะขณะที่วันนี้ที่เกิดเหตุเองเนี่ยคุณผู้ชมครับทางด้านคนหาปลาบอกว่าที่ตัวเองเจอก็เพราะว่ากลิ่นมันเหม็นเลยเดินมาดูแล้วเจอกระเป๋าแล้วก็สันนิษฐานว่ากระเป๋าน่าจะเป็นศพสุดท้ายก็เป็นศพจริงๆฟังเสียงคนหาปลาหน่อยครับ
หน้าตาเขาเป็นยังไงพอเห็น ศพเป็นยังไง
โอ้ยหลายวันแล้วพี่ หลายอาทิตย์ด้วย
มัน มันสภาพศพเป็นยังไงบ้างอะ
เน่าแล้วครับ
เน่าแล้วเหรอ
ใช่เปิดกระเป๋าผ่ากระเป๋าเน่าแล้ว เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
แล้วก็มีลูกเหล็กถ่วงไว้
แล้วแบบมีหน้าตาเขาหน้าตาเขาเป็นยังไงพอเห็นไหมคะ
ดูไม่ได้เลย
มันบวมแล้วอะเหรอ
มันมัน
เปื่อย
ย่อยแล้วอ่ะมันเปื่อยแล้ว
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของสัปเหร่อใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
สัปเหร่อเป็นใครมาทำไมครับ
คือสัปเหร่อบอกว่าเพื่อนเนี่ยโทรมาแจ้งบอกเจอกระเป๋าแล้วก็เหม็นกลิ่นศพให้มาดูเขาก็เลยเดินทางมาค่ะคนที่เจอคนแรกก็คือคนหาปลานั้นเขากลัวแล้วก็กลับบ้านไปแล้วเพียงแค่แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะพอกู้ภัยเปิดออกมาก็บอกว่าข้างในเป็นผู้หญิงเปลือยกายอยู่ความเชื่อของพี่สัปเหร่อแกบอกว่าเชื่อว่าวิญญาณผู้หญิงน่าจะสิงอยู่ที่กระเป๋าเดินทางนั่นแหละเพราะว่าถ้าตายโหงวิญญาณน่าจะเฮี้ยน
ก็เลยดลใจให้เจอ
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นสัปเหร่อในฐานะที่เราเป็นสัปเหร่อเราเชื่อว่ามันอยู่ในเขาอยู่ในกระเป๋าแน่วิญญาณเขายังไม่ไปไหน
คือก็ตายผมคือเขาพี่ก็น่าจะรู้อยู่ว่าตายผมเป็นไงพี่
เออตายโหง
ใช่ครับ
อย่างนี้เรียกว่าตายโหงแล้วนะ
ใช่ครับ
นี่ฮะคือตอนนี้คุณผู้ชมฮะตำรวจยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะครับรู้แต่ว่าผมยาวเดี๋ยวทีมงานเปิดคู่กับจุดเกิดเหตุขึ้นมาหน่อยหลักฐานที่ตกอยู่มันคือเหล้าขาวป่ะ
ใช่ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าสุราข้าวหอม
ค่ะ
ไหนลองเปิดภาพหลักฐานที่ตกอยู่ข้างกระเป๋าเดินทางที่ซ่อนศพหน่อยดิฮะ นี่ฮะแสดงว่าต้องเป็นผู้หญิงตัวเล็กด้วยนะเมย์ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าขดเหมือนนอนขดอยู่ในกระเป๋าเดินทางค่ะ
เออ เหมือนนอนขดเนี่ยกระเป๋าใบนิดเดียวกระเป๋ามันกว้างยาวเท่าไหร่นะ
ค่ะ ขนาดยี่สิบแปดนิ้วค่ะเป็นกระเป๋าสีดำมีล้อลากค่ะ
อืม นี่แล้วมีขวดเหล้าตกอยู่วันนี้คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงทางด้านของมีพี่ๆกู้ภัยนะฮะซึ่งวันนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยวันนี้เขาเล่าให้ทางทีมข่าวฟังกู้ภัยสยามระยองคุณเปรมศักดิ์บอกว่ากระเป๋าประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนิ้วโดยประมาณและที่สำคัญก็คือเขาจับศพผู้หญิงไขว้หลังนะฮะแล้วก็ลักษณะคือนอนขดงออยู่ในกระเป๋าขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งบนมือจับกระเป๋าเป็นลักษณะหัว เอ่ออันนี้เราไม่ได้ทำลักษณะเหมือนกับบุคคลที่นอนในกระเป๋ามาเพราะถ้าคุณผู้ชมดูจากภาพนี้เดี๋ยวขึ้นภาพเพจประกอบหน่อยสิฮะแสดงว่าเพจประกอบตัวนี้ฮะ
ค่ะ
ได้ไหม นี่แสดงว่าหัวเนี่ยจะอยู่ด้านบน
อืม
หัวอยู่ตรงคำว่าเบาะแสถูกไหมฮะแล้วเท้าเนี่ยจะอยู่ตรงด้านล่างคุณผู้ชมฮะเพราะว่าหัวเนี่ยจะอยู่ตรงด้ามจับกระเป๋าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาบอกเลยว่าที่น่าตกใจก็คือว่ามันมีรอยแผลใต้อกนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็คือเป็นไปได้ไหมว่าศพเปลือยน่าจะโดนแทง มีแผลใต้อกสภาพยังใหม่อยู่คุณผู้ชมฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือช่องด้านหน้ากระเป๋าใส่ดัมเบลอ๋อเมื่อกี้ตอนหยิบดัมเบลเลยไม่เห็นศพเพราะแสดงว่าดัมเบลอยู่ในช่องเก็บของ
ค่ะ ด้านหน้าใช่ค่ะ
ลองฟังเสียงพี่กู้ภัยเปรมศักดิ์ดูหน่อยฮะ
ใหญ่ขนาดไหนครับ
ยาวประมาณประมาณนี้ครับ
อ๋อ แล้วมันแกะยากไหม
ถ้ายาวก็คือจาก
แล้วสภาพศพมันอยู่ยังไงบ้างตอนที่เราแกะออกมา
สภาพศพเหรอ
เออ
คือน่าจะไขว้หลังนะ
ของมือไขว้หลัง
ไขว้หลังครับ แล้วก็งอขางอ
มีร่องรอยบาดแผลอะไรบ้างไงบ้างครับ
มีรอยช้ำรอยช้ำบริเวณ
มีรอยช้ำตรงไหนบ้าง
มีรอยช้ำบริเวณทั่วลำตัว
หมอสัวหมอสัว
เกือบทั่วลำตัวแล้ว
ค่ะ
คุณผู้ชมครับขนาดเดียวกันที่น่าสนใจก็คือว่าทางพี่กู้ภัยฝากนิดนึงนะครับถ้าใครญาติหายเพราะผู้หญิงคนนี้น่าจะตัวเล็กมากแล้วเขาบอกว่าเส้นผมของผู้หญิงศพเปลือยเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นผมสีน้ำตาลถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
นี่ และยิ่งไปกว่านั้นหน้าอกคาดว่าน่าจะเพิ่งศัลยกรรม
ใช่ค่ะ
นี่น่าจะเพิ่งศัลยกรรมขนาดเดียวกันวันนี้ทางด้านผู้การว่ายังไงบ้างนะเมย์
ทางด้านผู้
เอาผู้กำกับขออภัยฮะ
ผู้กำกับสภ.บ้านฉางค่ะพันตำรวจเอกอาทิตย์ยาแก้วบอกว่าสันนิษฐานตอนนี้คือผู้ตายน่าจะเป็นสาวตัวเล็กเพราะว่าสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรผมย้อมเป็นสีน้ำตาลแดงโคนผมเป็นสีดำคาดว่าน่าจะตายมาแล้วหลายวันค่ะแล้วก็พบ บาเบลเนี่ยแหละก้อนถ่วงน้ำหนักเนี่ยชิ้นละสิบกิโลกรัมค่ะตอนนี้ที่สำคัญที่สุดคือต้องไปเช็คว่ามีใครที่เป็นบุคคลสูญหายก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ว่าถ้าใครมีญาติพี่น้องสูญหายเป็นผู้หญิงผมสีน้ำตาลแดงสูง
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรแจ้งมาที่สภ.
ครับ
บ้านฉางค่ะ
สันนิษฐานผู้หญิงเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงพอจะสันนิษฐานได้ไหม
น่าจะ สูงน่าจะ ประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเซนประมาณนั้น
ตอนนี้ครับ ผมทอง
ผมสีแดง
ผมสีแดงใช่ไหม
น่าจะเกิดจากการย้อมแต่ว่าปลายผมไอ้โคนผมในสีดำ
อ๋อโอเคครับ ใช่ครับแล้วตอนนี้ได้มีการตรวจสอบในเรื่องของบุคคลสูญหายบ้างหรือยังครับตอนนี้
ครับได้ตรวจสอบในพื้นที่ของระยองแล้วก็ชลบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงครับ
อ๋อครับ
ขณะเดียวกันผู้การระยองก็เช่นเดียวกันนะครับก็สั่งให้ตรวจสอบบุคคลสูญหายขณะที่วันนี้ในเล็กเป็นชาวบ้านอีกคนหนึ่งในเล็กก็เล่าให้ฟังบอกตกใจเนี่ยนะครับเพราะว่าตรงจุดนี้ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์จมน้ำตายสองศพแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเอาศพมาทิ้ง
แล้วก็จะมีคนแอบมาลักลอบตกปลาไปคลองที่คลองตัน
มันที่ส่วนบุคคลสนามกอล์ฟค่ะ
แล้วก็
ยาวไปถึงตรงนู้น
แล้วก็จะมี คนแอบมาลักลอบตกปลาประจำเลยเหรอ
ใช่ค่ะ คือเขาติดป้ายเอาไว้อยู่ห้ามเอารถจอด แต่เขาก็ไม่ฟังเขาก็มาตกเขาก็ปล่อย
แล้วพอเรารู้ข่าวนี้
รู้
คิด
รู้ข่าวนี้ก็ตกใจอ่ะคือตรงเนี้ยจมน้ำตายมาสองศพแล้ว
คิดเห็นไง เออ เออ
อันนี้เขาเอามาทิ้งเฉยๆคิดว่านะ
เอามีความเฮี้ยนดิ
ค่ะตกน้ำตาย
อันนั้นจมน้ำตายนี่มันศพมาทิ้งสามศพแล้ว
ศพน้ำตายศพที่คือเขาน่าจะมาทิ้ง
ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีคุณสุดารัตน์นะคะที่พูดกับทีมข่าวบอกว่าเชื่อว่าน่าจะมีคนเอามาโยนถ่วงน้ำแน่นอนเพราะว่าคลองตรงนี้เป็นคลองที่ไม่มีต้นน้ำค่ะและช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกกระแสน้ำมันไม่ได้ไหลแรงเพราะเขาเคยหาปลาหาปูอยู่แถวนี้เป็นประจำเชื่อว่าจะต้องมีการฆาตกรรมที่อื่นแล้วมาโยนที่นี่ค่ะ
แต่คิดว่ามันไม่น่าจะลอยตามน้ำมาใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นบ่อ มันไม่เป็นลำน้ำมันเป็นสายน้ำ อืม ตามที่หนูอยู่แถวนี้หนูตะเวนดูน่ะ
อืม
ที่มาล้างรถแล้วมาหาหอยหาผักบุ้งแถวเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นบ่อ
เป็นบ่อของทางเอกชนเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ น่าจะของสนามกอล์ฟนี่แหละ
อ๋อ
คุณผู้ชมครับและเนี่ยตอนที่ช่วงหัวค่ำเราลองเดินดูนะฮะว่าจุดจะไปที่บ่อเนี่ยเป็นยังไงนี่ฮะคือเอาจริงมันต้องเป็นคนเป็นคนซึ่งจะต้องรู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่หาปลาแต่ที่แปลกใจคือถ้าสมมุติว่ามันรู้ว่าตรงนี้คนจะต้องหาปลายังไงก็ต้องเจอศพ
อืม
คำถามคือทำไมมันกล้าเอากระเป๋าเนี่ยนะฮะแล้วมีศพเป็นสาวผมน้ำตาลนะฮะ คุณผู้ชมฮะ เอามาทิ้งตรงจุดนี้เพราะยังไงก็ตามแต่คุณผู้ชมฮะสาวผมน้ำตาลยังไงก็ต้องหาเจอเหมือนกับที่เมื่อกี้พี่ชาวบ้านบอกกับเราว่า
อืม
น้ำมันนิ่งคนเข้ามาหาปลากันเป็นประจำ
ค่ะ
หรือว่าคนที่เอามาทิ้งตรงจุดนี้ เอาจริงอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่หรือไม่มันก็เลยกล้าทิ้งในจุดที่คนเข้าออกเป็นประจำนี่ฮะแล้ววันนี้ตอนที่เราไปถึงเนี่ยนะครับเราก็เลยให้พี่ที่เขาหาปลาใช่ไหมลองเหมือนกับเดินเข้าไปในจุดเนี่ยที่ไปเจอศพเดี๋ยวขอเพลย์ภาพตอนเราเดินเข้าไปตรงบ่อน้ำสักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมครับมันมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่าทางฝั่งของคุณวัชิระเนี่ยนะฮะแกเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ไปตกปลาเนี่ยคือตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่คนมาตกปลากันเยอะและเพื่อนที่ตกปลาด้วยกันเนี่ยก็เดินมาบอกว่าเฮ้ยมันมีกระเป๋าลอยติดกับผักกระฉูดแต่กระเป๋าเนี่ยมันเหม็นไม่รู้ว่าข้างในมันมีหมาเน่าตายหรือเปล่าเลยไปยืนดูตรงบริเวณริมตลิ่งปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยพอลมพัดมารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกลิ่นเหม็นมากตัวเองรู้สึกผิดสังเกตก็คือว่าเหมือนกระเป๋ามันน่าจะโดนถ่วงเอาไว้ด้วยเลยไปเรียกอาจารย์แดง ใครอาจารย์แดงอ๋อสัปเหร่อ
ค่ะ
อาจารย์แดงคือพี่สัปเหร่อที่คุณผู้ชมเห็นไหนเปิดภาพพี่สัปเหร่อคู่กันหน่อยได้ใช่ไหมพี่สัปเหร่อก็เลยเอามือแตะกระเป๋าแล้วเอามาดม
อา ค่ะ
ด้วยสัญชาตญาณสัปเหร่อจมูกคงรู้ว่าไม่ใช่ศพหมาพอแตะกระเป๋าแล้วเอามาดมสัปเหร่อพูดเลยว่าเฮ้ยศพคนตอนนั้นทุกคนครับรีบเก็บเบ็ดวิ่งออกเลยคุณผู้ชมฮะแล้วตามกู้ภัยสุดท้ายอย่างที่บอกศพเปลือยผมย้ำนะฮะเป็นผมสีน้ำตาลสำคัญตรงนี้เลยเผื่อใครเป็นญาติ
อืม ค่ะ
บึงนี้ไม่ได้เป็นบึงรับน้ำจากแหล่งใดเชื่อว่าคนที่เอากระเป๋ามาโยนคงไม่ใช่คนในพื้นที่
ค่ะ
เพราะถ้าคนในพื้นที่แล้วฆ่ามันต้องไปที่อื่นแต่อันนี้คงไม่รู้แล้วคิดว่าเฮ้ยเป็นป่าหนองน้ำโยนหารู้ไหมชาวบ้านเข้าออกกันเยอะฮะ
อืม
มาเก็บเขาไม่ได้ปลาหรอกเขาก็จะไปเรื่อยเปื่อยแล้วเขาก็มาแวะหาพวกผม
ครับ
ที่พวกผมตกกันประจำอยู่ตรงนั้นเขามาแวะหา เขาบอกว่าเขาเจอกระเป๋า
อืม
มีกลิ่นเขาบอก
ครับ
ทีนี้ ผมก็ชวนว่าจะไปดูไหม เขาบอกว่าว่าผมจะขับรถขึ้นไปข้างบนไปตีปลาต่อ
ครับ
อ่าทีนี้ผมก็นั่งเสร็จผมก็ชวนเพื่อนเนี่ยคนเมื่อกี้เนี่ย
คนหนึ่งอ่า
อ่าชวนเพื่อนไปดูมันไหม
อืม
เขาบอกไปดิไปดูให้มันเลยรู้เลยว่าเป็นอะไร
ครับ
อ่าพอไปดูปุ๊บก็ก็ยืนอยู่ข้างบนนะไม่ได้ลงไปข้างล่างนะแต่ก็เห็นกระเป๋า
ครับ มันมันลอยติดหรือมันมี
อยู่อยู่กับพื้นนะครับอยู่อยู่ตรงป่าเขาเรียกว่าป่ากระชูด
ครับ
อ่าอยู่อยู่
มันติดอยู่กับผักตบหรือว่ามัน
ใช่ใช่อยู่กับอยู่บนมันตบเลยอยู่ติดริมตลิ่งเลย
ครับ อืม
อ่าเสร็จแล้วก็ พอยืนดูแล้วมันมีกลิ่นโชยขึ้นมา
อืม
พอมีกลิ่นโชยขึ้นมาปุ๊บ ผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ย มันไม่น่าจะใช่หรอกน่าจะเป็นหมาเป็นอะไรแต่เพื่อนมันแย้งว่า เฮ้ยถ้าเป็นหมาแล้วทำไมมันต้องมองมองไปทำไมมันต้องมีเหล็ก อะไรถ่วงด้วยอะไรประมาณนี้
มันมันเห็นเป็นลักษณะเหมือนมีเหล็กอยู่ที่กระเป๋า
ใช่ครับเหล็กถ่วงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แต่ทีนี้ผมบอกว่าเฮ้ยไปออกกันดีกว่า ก็เดินพากันออกมา ออกมาแล้วทีนี้มาเจอกับผมเรียกเขาอาจารย์แดงเพราะเขาเป็นสัปเหร่อ
ครับ
อ่าเขามาเก็บอ่าของเก่าเพราะเขาจะมาเก็บที่พวกผมตกปลากันประจำ
ครับ
อ่าทีนี้ผมก็บอกแกว่าอาจารย์แดง ไปดูหน่อยที่เนี่ยกระเป๋าเนี่ยเขาว่ามีกลิ่น อ่าแกก็ถามว่าอยู่ตรงไหนผมว่าเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะ แกก็เลยไปดูให้
ครับ
แกไปดูให้ทีนี้แกก็ตะโกนกลับมา บอกว่าใช่แค่นั้นแหละ
อืม
ผมรีบเก็บเบ็ดกันเลย
อ๋อ
เบ็ดสิบกว่าคันเก็บกันหมดเลย
คือแกเปิดดูลักษณะเห็นเป็นคน
คือไม่ได้เปิดครับคือแกลงไปแล้วแกเอามือไปเขา
อืม
นี่เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกคือทุกคนกลัวเลยว่าไปเจอศพสาวผมน้ำตาลนะฮะตายอยู่ในกระเป๋าและถ้าโอ้โหนี่มันเปี่ยวจริงนะ
ไม่ได้ปา
มันมืดมาก
แสดงว่ามันต้องทิ้งตอนกลางคืนนี่นี่ฮะอันนี้ตอนผู้สื่อข่าวลงไปดูนะฮะแสดงว่ามันน่าจะลากกระเป๋ามาตอนกลางคืนเพราะกลางวันตอนเย็นคนตกปลาและคนทิ้งอาจจะไม่รู้ด้วยว่าพื้นที่นี้คนเข้าออกเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เลยชะล่าใจเอากระเป๋ามาทิ้งหนองน้ำเพราะคิดว่าคงจะไม่เห็นก็อย่างที่บอกศพคาดว่าตายมาแล้วห้าวันเอ๊ะใช่ไหม
ใช่อ๋อไม่ไม่ค่ะ
เท่าไหร่
ก็คือเหมือนอาจจะตายมาเป็นเป็นเดือนแล้วหรือเปล่าค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อมีคนบอกว่า
เออไม่น่าจะเป็นเดือนมั้งถ้าเป็นเดือนต้องเป็นเหลือกระดูก
เออ
เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยเขาว่ายังไงนะเมย์
คือเอ่อช่วงเวลาที่พบกระเป๋าเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเหมือนชาวบ้านเนี่ยมาเห็นกระเป๋าอันนี้แล้ว ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคม มีพยานมาพบกระเป๋าวางอยู่ แล้วก็มี
ขึ้นมา
กลิ่นเหม็นแต่ว่าไม่ได้เข้าไปจับอะไรจนกระทั่งวันนี้กลิ่นมันเหม็นมาก
อ่า
แล้วก็ไปเจอเนี่ยแหละค่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะยังเสียชีวิตมาอาจจะสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เดี๋ยวรอการพิสูจน์นะฮะให้นิติเวชเขายืนยัน
อืม ค่ะ
เพราะถ้าเป็นเดือนอาจจะเป็นกระดูกแล้ว
อืม